ในช่วงของ upper body อย่างเดียวนะคะ แต่ว่าเราจะเพิ่ม option เข้าไปนิดนึงเราก็จะยืนเหมือน squat เล็กน้อย soft your knee นะคะทำเข่างอไว้นะคะ หลังอย่า อันนี้พยายามให้มันตรงเข่าอย่าเลยปลายเท้านะคะเดี๋ยวไม่งั้นเข่าจะเป็นตัวรับน้ำหนัก พยายามให้เข่าอย่าเลย ช่วงนี้เห็นไหมคะ ช่วงปลายเท้า โอเค วิธีการถือดัมเบลขึ้นมาสักข้างละ 2 กิโล อย่างนี้นะ ยกได้ bicep tricep ตรง ลง ยก bicep tricep ขึ้น ลงเกร็งหน้าท้องไว้นะคะ อันนี้จะได้ส่วนต้นแขนข้างหน้า ส่วนต้นแขนด้านหลังที่ย้อย และส่วนนี้จะได้ทั้งส่วนไหล่เลยนะคะ โอเค เริ่มค่ะ อย่างนี้นะคะ tricep arms อย่างนี้นะคะ โอเค เดี๋ยวเราลองทำดู อันนี้ทำช้าๆ control พยายาม control น้ำหนักการเกร็งการปล่อยของกล้ามเนื้อนะคะ โอเค เริ่มค่ะ ดูด้านข้างค่ะ ยก อ้อม ตรง ลง เอาดัมเบลชิดกันไว้นะคะ ชิดกันไว้ตลอด หายใจลึกๆ tricep โอเค ท่านี้เราจะได้ weight training เราจะไม่ได้ cardio นะคะ เราจะได้กล้ามเนื้อ ซึ่งอะไรที่เรารู้สึกหนักแต่หัวใจไม่เต้นเร็ว อันนี้จะเป็นหลักของการสร้างกล้ามเนื้อแต่ไม่เผาผลาญ แต่ถ้าไหนที่หัวใจเต้นเร็วด้วย แล้วก็เหนื่อยด้วย แล้วก็หนักด้วย อันนั้นทั้งสร้างกล้ามเนื้อแล้วก็เผาผลาญด้วยนะคะ แต่ว่าอันนี้เหมาะสำหรับคนที่อยากจะ firm ในส่วนแขนนะคะ เราก็จะได้ส่วนแขนด้านหน้า ส่วนแขนด้านหลัง ส่วนเวลาเราเหยียดตรงๆนี้เราจะได้ช่วงไหล่ที่ firm มากนะคะ โอเค ลองทำดูสัก1นาทีต่อเซตนี้นะคะ เพราะมันมีจังหวะอยู่ประมาณ3จังหวะนะคะ โอเค ลองทำได้ค่ะ